โอ้ my god อืม มากินซีฟู้ดค่ะมือนี่พัทยาค่ะพี่น้อง ชื่อร้านอะไรนะ
เจ๊น้องซีฟู้ด
เจ๊น้องซีฟู้ดมาค่ะ บรรยากาศแบบ ที่เราชื่นชอบแบบนี้ อืม ทุกคนอันนี้ยังไม่เคยกินค่ะ เอ็นหอยผัดฉ่าแนะนำโดยบ้านนุก
เมียเจม
<laughs> อย่างแต่เขาบอกดูว่าเป็นเมียเทียมด้วยผัวรอกันเลย
ในชีวิตมีเรื่องดีอยู่เรื่องเดียว อุ้ยอันนี้หมูที่พี่อยากจะนำเหนอนี่
อืมอันนี้ก็อร่อยมาก
อร่อยไหมอืม
ขอชิมข้าวผัดด้วยได้ไหมคะ
ใช่สิ อ่า
ชื่อร้านอะไรคะ
เจ๊น้องซีฟู้ด
เจ๊น้องซีฟู้ด
สะพานยาวสะพานขาวอะไรนะ
อืม ข้าวผัดก็ดี
อันนี้เป็นต้มส้มปลาทูต้มส้มปลาทูต้มต้มยำปลาทูหนูลองชิมดูดิ
อืม อะไรอ่ะ
อ่าอันนี้
อันนี้สดน้ำได้ปะคะหรือต้อง
สดได้เลยค่ะป้าต้องค่ะ ดูว่าชอบไหม
อุ้ยเป็นรสชาติที่เป็นมิติรสชาติที่ไม่เคยได้รสชาติแบบนี้มาก่อนค่ะคุณพี่
จริงไหม
มันคือมิติรสชาติที่ คิดไม่ออก <laughs> อาจจะเป็นสาระตั้ม
นี่
นี่อย่างอ่ะ หมึก
หมึกต้มหมึก
หมึกชาโคค่ะทุกคน
กินแล้วจ้ายังไง
ลองชิมซิว่า
เป็นไง
อุ้ย มันอร่อยจริงๆอันนี้คือความจริงความจริงค่ะพี่น้อง อยากกินก่อนปลาทูอ่ะขอลองกินก่อน
เออเอาเลยเอาตอนลงไปเลยอร่อยนะมันสดชื่นอยู่นะ
หรือเอาไปทั้งตัว อืม อืม นี่ ขอเอาปลาหมึกเขามาจะค่ำ อืม <coughs> แนะนำว่าเวลาไปร้านใดน่ะ ให้เจ้าเอ้ยให้เขาแนะนำเมนูแนะนำเอาเจ้าสิได้กินเมนูแปลกๆที่เฮาบ่เคยกินเวลาเฮาไปไสสิได้สร้างประสบการณ์ชีวิตเข้าใจบ่ ดำยังพี่ อื
ปากดำใช่ไหม
ม ดี
ดีไหม
โอ้ กุ้งเผาค่ะมาเบิ่งดูกุ้งเผาร้านนี้จะแบบ ยังไงยังไง อืม
อืม
อืม อยากรู้ว่าเด็ดไหมต้องดูที่น้ำจิ้มด้วยนะคะทุกคน โอ้ my god อืม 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 น้ำจิ้มมันดีมาก อร่อย
ดูจากตัวคนแนะนำก็รู้
เดี๋ยวเรามาดูเขามาเบิ่งราคาว่าทั้งเบิร์ดเนี่ยราคาจักบาทตอนท้ายคลิป เดี๋ยวมาเบิ่งราคาอาหารกันค่ะพี่น้องพวกเจ้าคิดว่าจักบาทเดี๋ยว
ให้ทายไหมให้เขาทาย
เออจานนี้ พี่ต้องกี่บาทถึงจะไม่แพง พี่ว่า
ต้องกี่บาทถึงจะไม่แพงเนาะร้อยกว่าบาท เออไม่ได้ไหมร้อยกว่าบาท
แต่ทั้งหมดนี้มันมีกุ้งด้วยนะ
เออ ทั้งเอา
มีมีแต่แนวแบบกุ้งอันนี้ก็หอยแบบหอยหอยเชลล์อ่ะเอ็นหอย
อันนี้คือเอ็นหอยเลยนะเอ็นหอยแบบจุกๆอันนี้ก็ปลาหมึกแบบปลาหมึกเนี่ย
ให้พี่นุกทายดีกว่าเพราะนุกเห็นละ ราคารวมเลย
ประมาณ อันนี้น่าจะประมาณสักสองร้อยสองร้อย
ทั้งหมด
หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยอันนี้น่าจะสักสี่ร้อย
บวกเลขเป็นมาเนาะ
พันสองพันสามประมาณนี้แหละ เพราะว่าไม่น่าจะเกินนี้จริง
อุ้ย เอาเอามาเป๊ะๆเอาเร็ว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 มินมันใกล้ถูกแล้วเมื่อกี้
อุ้ยเป๊ะอะไรเนี่ย พันสาม
อุ้ยเขาคำนวณเป๊ะนะคะทุกคนหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ก็ถือว่าราคาดีอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแบบซีฟู้ดมีกุ้งน้ำจานบักไง
เห็นไหม
โอเค ผู้ใดอยากไม่กินร้านนี้นะคะบ่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะเจ๊
น้องซีฟู้ดสะพานยาว
เจ๊น้องซีฟู้ดแนะนำโดยเจ๊นุก
นาเกลือ